ถ้าจะพูดถึงนะฮะนางเอกซีรีส์ไทยที่ตอนนี้นะติดกันงอมแงมทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
อืม
คงพ้นคนนี้ไม่ได้น้องออมสุชา
โอ้โห
โอ้โหซีรีส์เขาฟูลเฮาส์ไงสุดยอดเลยคนนี้นะฮะตกเป็นข่าวว่าเป็นเด็กเส้นไฟแรงหรือเปล่า
Full House ใช่ไหมคะ จริงเหรอ
ที่บอกว่ามีซีรีส์ติดกันสองเรื่อง
โอ้ย
นะก็แบบว่าโอ้โหเป็นเด็กเส้นของผู้จัดไฟแรงแล้วอย่างอนันดาเพราะว่าเล่นซีรีส์ถึงสองเรื่องนู่นนะครับเพราะว่าแล้วก็ดังเป็นพลุแตกเลย
นี่ อ๋อ ค่ะ อืม
นะและเรื่องนี้ก็สาวออมก็ยังแบบว่าตีคู่กับหนุ่มไม้ด้วย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
นี่นะคะ
ดูฟินสุดๆนะ
เออ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่าจะรู้สึกอย่างไรบ้าง
แต่น้องเขาเก่งนะฮะ
อืม
หลังจากที่ที่ Full House Success อะไรอย่างเงี้ยก็ทางทาง True เขาก็กับพี่อนันดาเขาก็เลยเตรียมเตรียมโปรเจกต์ใหม่ให้ออมกับไมค์ แต่ว่าก็ก็ยังไม่ไม่ได้ทราบ detail อะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่น่าจะมีแถลงข่าวอีกทีเนาะ อันนี้เหรอคะ น่าจะเป็นสไตล์รีเมคแต่ว่าน่าจะไม่ใช่เกาหลีแล้วคู่จิ้นนะคะอาจจะเป็นอาจก็อาจจะมีส่วนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเหมือนเราเราเราจูนเคมีนักแสดงกันได้แล้วเขาก็อาจจะ อยากอยากใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยอะค่ะ หนูว่าจริงๆ เส้น คนใช้เส้นกับพี่นานายากนะคะ เพราะว่าคือเขาก็เป็นคนที่ชัดเจนในการทำงานนะคะ คือเขาก็ดูดูดูตามเนื้องานจริง ๆ ซึ่งเขาก็มีโปรเจกต์อื่นที่ก็เป็นนักแสดงคนอื่นเหมือนกัน ก็ไม่ใช่ออมทั้งทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแค่เราก็อาจเป็นคนที่เขาแบบเรียกใช้บ่อยบ่อยหน่อย ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ เพราะว่าเราก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาว่า เฮ้ยเราเราก็เป็นตัวละครตัวนั้นได้นะ คือเราได้รับโจทย์อันไหนมาเราก็ทำตามโจทย์ให้ได้ดีที่สุดค่ะ
น้องเขาเก่งด้วยแหละนะเพราะว่าเขาเห็นความสามารถเขาคงเอาไปเล่นต่อ
อืม ใช่คือทั้งน่ารักแล้วก็เก่ง
นะ ครับ
แล้วก็ตั้งใจทำงาน
เออ
และอย่างที่บอกไป พี่อนันดา อย่างที่เราเห็นเนอะ เข้าถึงยากนะคะ ไม่ใช่ว่าคิดว่าจะไปแบบซื้อของไปให้เราก็ได้เล่น
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ใช่แบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าติดตามผลงานกัน